ดูสะพานนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของสะพาน เขียวไปด้วย ตะแคงน้ำ ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติณเขาอีโต้ ไปฮะดันเนินกัน ตอนนี้ก็รู้สึกจะมีอาการนิดๆนะฮะเดี๋ยวต้องเดินเยอะขึ้น ถ้าเนินก็ เดิน ถ้าเป็น ทางลงก็วิ่งนิดนึง พอถ่ายคลิป อร่อย นี่จ่ายค่าผ่านทางแล้ว โอเค ตอนนี้นะครับ ก็ได้วิ่งอยู่เขาอีโต้ เป็นการวิ่งครั้งแรกลองเทสขาดู ยังมีอาการเจ็บอยู่นิดๆแต่พอใส่รองเท้าแล้วอาการ ด้านล่างไม่เจ็บเลย แต่ที่พลิกไว้ เท้า ด้านใน มุมบนนะฮะยังเจ็บอยู่ตรงพลิก โอเค นี่เริ่มวิ่ง วิ่งวิ่งเดินเดิน วิ่งร้อยเมตรเดินร้อยเมตร ต้องบอกว่าเดินห้าร้อยเมตรดีกว่า เออ แต่ก็ธรรมชาติดีครับ เป็นการเทสการวิ่งครั้งแรก ว่าจะเข้าสู่วงการวิ่งได้อีกไหม โอเค วิ่งกันไปครับ เอาสักสิบโลวันนี้เปล่า อุปกรณ์ครบครับ สายอุปกรณ์ <laughs>
ตอนนี้ก็รู้สึกจะมีอาการนิดๆนะเดี๋ยวต้องเดินเยอะขึ้น ถ้าเนินก็ เดิน
ตอนนี้เราเราจะแปะแปดโมงนิดๆแล้วครับ
ทางลงก็วิ่งนิดนึง
แต่แดดไม่มีเลย ฝนตกปรอยๆเมื่อสักครู่ตอนนี้หยุดแล้วครับ นี่ครับป๋าชวนวิ่งครับ ป๋าคาแรงครับจะมาเอาถ้วยรางวัลขึ้นโพเดียมที่เขาอีโต้นี้นะครับ โอเค
ถืออะไรอยู่ในมือ
<laughs> ของเมียทั้งนั้นครับ โอเคจักรยานนะพี่นะ
ดูสะพานนะ
โอเค
ความอุดมสมบูรณ์ของสะพาน เขียวด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สู้ๆครับผม สงสัยที่ต้องมาฟิตแล้วเอาเอ็นเทลไปเลยอัลต้า
แล้วแต่
จะต้องฝึก หนีเข้าป่าไปเลย
ท่านผู้ชมดูนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วบอกกูไม่วิ่งแล้ว วันนี้นะครับ กูจะไปอัลต้ากูต้องฟิตแล้วครับเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ครับ
เฮ้ยกูวิ่งจริงไอ้นี่
ดันเลย
เราจำได้
สองพันสาม
เดี๋ยวผมจะไปเปิดคลิปเก่าๆดูนะครับ โอเค ตอนนี้ถามว่าอาการยังมีอยู่ไหมก็นิดๆครับแต่ก็ลองดูแล้วก็ ยืดเหยียดให้เยอะกว่าเดิม โอเคโอเค นี่เราจะครบสิบโลแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกจะมีอาการนิดๆฮะต้องเดินเยอะขึ้น
อายุ วิ่งวิ่ง
ถ้าเนินก็ เดิน
นี่คุณหอม
โอเคโอเค
ถ้าเป็น ทางลงก็วิ่งนิดนึง ขอถ่ายคลิป
นี่จ่ายค่าผ่านทางแล้ว เมื่อกี้เดินต้องชะงักไปเกือบเกือบเกือบสิบนาทีต้องรอป๋าอ่ะหลุด เฮ้ย แล้วคนตีมันบ่อย กลัวขอบคุณครับ